สวัสดีครับเพื่อนๆครับปอครับจากวิ่งไหนการปั่นไหนดีครับ วันนี้ได้เวลาที่จะมารีวิวคู่นี้แล้ว asics Magic Speed นะครับ หลังจากที่ติดเพื่อนๆมานานค้างกันมาสักพักแล้วนะครับ ก็ได้เวลาแล้วครับเดี๋ยวจะมารีวิวให้กับเพื่อนๆได้ฟังกัน แล้วก็ผมนั้นได้สรุปมาแล้วฮะ มันมีอยู่ สาม เรื่องที่เพื่อนๆควรจะรู้ถ้าคุณกำลังสนใจเจ้า Magic Speed คู่นี้ และก็วันนี้นะในคลิปนี้จะเปรียบเทียบ asics Magic Speed กับรองเท้า Racing ของ ASICS อีกหลายๆคู่ รวมไปถึงรองเท้าที่เป็น Daily Trainer ยอดนิยมอีกด้วยนะครับ อาจจะเป็นยังไงก็รอติดตามกันให้ดี โอเค ลุย หลังจากที่ผมทดลองใส่คู่นี้มาแล้วเนี่ย มีอยู่ สาม เรื่องที่ผมอยากจะบอกกับเพื่อนๆให้รู้ไว้นะครับ แล้วก็เป็นสิ่งที่เพื่อนๆน่าจะเก็บไว้พิจารณา ถ้าใครกำลังสนใจคู่นี้อยู่นะครับ ข้อแรกนะ asics Magic Speed คู่นี้แม้ว่าจะใช้โฟมที่มีชื่อว่า FlyteFoam Blast เหมือน Nova Blast แต่มันไม่นุ่มเหมือน Nova Blast นะครับ เพื่อนๆที่แบบว่า เฮ้ย ก็เหมือน Nova Blast นี่โฟมเดียวกันต้องนุ่มเหมือนกัน อยากได้ feeling แบบนั้นเนี่ย อาจจะผิดหวังได้นะครับ ถ้าเกิดซื้อไปแล้วมันไม่นุ่มอย่างที่คาดไว้นะครับ ข้อที่สองก็คือว่าคู่นี้ใส่คาร์บอน มี carbon plate อยู่ข้างในฝังอยู่ที่ midsole นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย carbon plate เนี่ยมันอาจจะเหมาะสำหรับบางคน แต่ไม่ได้เหมาะสำหรับใครอีกหลายๆคนอย่างที่ผมเคยบอกเสมอ ถ้าเกิดคุณไม่ได้วิ่งที่ความเร็วขนาดสักประมาณ ห้าจุดสามศูนย์ นาทีต่อกิโลเมตร หรือ pace ห้าจุดสามศูนย์ pace ห้า pace สี่ครึ่ง อะไรอย่างเงี้ย สี่จุดสามศูนย์ นะครับ มันอาจจะไม่สามารถรีดประสิทธิภาพของตัวคาร์บอนออกมาได้อย่างเต็มที่ และข้อสุดท้ายนะครับ คือคู่นี้มี drop ที่ ห้า มิลลิเมตร เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยใครที่ไม่เคยใส่รองเท้า drop ต่ำมาก่อน หรือใครที่ปกติใส่แต่รองเท้า drop สูง เช่น drop สิบ เนี่ย พอมาลองใส่คู่นี้แล้วเนี่ยนะครับ อาจจะรู้สึกระบมน่องนะ ตึงๆที่น่องได้ในช่วงแรก เพราะนั้นก็ต้องปรับตัวกันไปนะครับ อ่ะ โอเค ที่เป็น สาม เรื่องที่เพื่อนๆควรจะรู้ไว้นะครับ ในการพิจารณาว่าถ้าสนใจคู่นี้จะไปซื้อก็ฝากไว้ละกัน ต่อกันเลยเรื่องของ feeling ที่ผมได้ลองมาแล้ว asics Magic Speed คู่นี้หลังจากที่ทดลองใส่มาแล้วนะครับ ก็สัมผัสได้ถึงความ firm มันไม่นุ่มนะ โฟมมันมีความ firm มากนะครับ แล้วก็มีความเด้งของตัวคาร์บอนที่ให้กับเรา วิ่งสนุกจริงๆสำหรับคู่นี้นะครับ แต่ถ้าเกิดเราวิ่งช้าก็อาจจะไม่สามารถใช้ประสิทธิภาพของตัวรองเท้าได้อย่างเต็มที่ ตัว Glidesole Technology นะครับ ที่เป็นทรงของรองเท้า Magic Speed คู่นี้ แน่นอน Glidesole Technology นั้นช่วยเพิ่มความ smooth ความลื่นไหลให้กับตัวรองเท้าให้กับเราในในจังหวะที่เราลงเท้าแล้วก้าวออกไปข้างหน้า เพราะฉะนั้นคู่นี้เนี่ย smooth ครับ มันช่วยให้เราวิ่งได้ไหลลื่นมากขึ้นนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับก็คือการสวมใส่ของคู่นี้นะครับที่ทดลองใส่มาแล้วโอ้ใส่สบายนะครับ เพราะว่า toe box เนี่ยค่อนข้างกว้างนะฮะกว้างเลยทีเดียวนะครับ ใส่แล้วผมสามารถขยับนิ้วเท้าไปไปมามาได้ แล้วก็ด้านหลังโอบกระชับเป็นอย่างดีครับ ไม่มีปัญหาในการที่วิ่งแล้วหลุด ตรงนี้จะมี ฟองน้ำบุนุ่มขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ ก็ช่วยให้ไม่หลุดออกมาเวลาที่เราวิ่งนะครับ แม้ว่าจะไม่ได้ผูกเชือกมาถึงรูเส้นถึงรูสุดท้ายก็ตาม ตัวลิ้นที่บางก็ไม่มีผลนะครับในการวิ่งนะครับ ทุกอย่างผมว่ามันใช้ได้หมดนะ คู่นี้ก็เป็นรองเท้าอีกคู่หนึ่งที่วิ่งสนุกใส่สบายนี่ดีกว่าต้องบอกอย่างนี้ดีกว่านะ วิ่งสนุกใส่สบายนะครับ ทีนี้เรามาต่อกันนะครับ หลังจากที่เล่าถึงความรู้สึกไปแล้วว่าผมรู้สึกยังไงกับตัว asics Magic Speed นะครับ แล้วก็ สาม ข้อที่ผมสรุปมาและอยากให้เพื่อนๆได้รู้ก่อนที่จะตัดสินใจซื้อคู่นี้นะครับ ถัดมาก็คือว่าเรามาลองเปรียบเทียบกันดูสำหรับ Magic Speed เมื่อเปรียบเทียบกับรองเท้าวิ่ง Racing อื่นๆของ ASICS จะเป็นยังไงบ้างนะครับ คู่แรกที่ผมหยิบมาเปรียบเทียบนั่นก็คือคู่นี้ครับ เป็นรองเท้าคาร์บอน คู่แรกที่ออกมาเมื่อปีที่แล้วของ ASICS มีชื่อว่า Meta Racer นะครับ คู่นี้นำมาเปรียบเทียบกับคู่นี้นะ เพราะว่าดูหน้าตรงหน้าตารูปทรงทุกอย่างนี่มันใกล้เคียงกันมากเลยนะครับ คู่นี้ครับ Meta Racer เนี่ย เป็นเรือธงของ ASICS เมื่อปีที่แล้วนะครับ ราคาที่ต่างกัน สองพัน บาท คู่นี้ เจ็ดพันห้าร้อย บาท และคู่นี้ก็ ห้าพันห้าร้อย บาท มันมีอะไรที่ต่างกันบ้าง และ feeling มันเป็นยังไง มันต่างกันแบบไหนนะครับ เพราะว่าเพื่อนๆหลายคนก็สงสัยเหมือนกันนะ บางคนตัดสินใจไม่ได้ไง จะเอาคู่ไหนดี คู่นี้ครับ drop ที่ต่างกันนะครับ drop ต่างกัน Meta Racer เนี่ย drop อยู่ที่ drop เก้า นะครับ ข้างหน้า สิบห้า ส้นเท้า ยี่สิบสี่ ส่วนคู่นี้ drop ที่ ห้า นะครับ นั่นก็คือข้างหน้า ยี่สิบสี่ ข้างหลัง ยี่สิบเก้า drop ต่างกันนะครับ เก้า กับ ห้า เรื่องที่สองก็คือน้ำหนัก น้ำหนักต่างกันนะครับ น้ำหนักต่างกัน พอสมควรทีเดียวแหละ Meta Racer อยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ กรัม ส่วนคู่นี้อยู่ที่ สองร้อยยี่สิบสี่ กรัมนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆจะสังเกตได้ชัดเลยครับว่า Meta Racer นั้นเบากว่า และ drop นั้นสูงกว่าด้วยนะครับ ส่วน Feeling เป็นยังไงบ้าง Feeling ของ Meta Racer นะครับ ผมลองแล้ว ไม่น่าเชื่อนะครับว่า Meta Racer เนี่ยไม่ได้ใช้ FlyteFoam Blast นะครับ แต่ใช้ FlyteFoam เดิมๆของตัว ASICS เลยเนี่ย กลับให้ Feeling ที่นุ่มนวลกว่า Magic Speed นะครับ น่าสนใจมาก เออ ผมก็ แปลกใจเหมือนกัน เซอร์ไพรส์เหมือนกัน เพราะว่าแว็บแรกที่เราเห็นคู่นี้เนี่ย เมื่อเปรียบเทียบกับคู่นี้ เราต้องคิดว่าคู่นี้มันต้องกระด้างกว่าแน่ๆนะครับ แต่ไปไปมามา feeling ในการวิ่งเนี่ย กลับกลายเป็นว่า Meta Racer เนี่ยให้ความรู้สึกที่นุ่มนวลกว่า Magic Speed ครับ นี่นะครับ ส่วนความเด้งก็สูสีกัน ถ้าเกิดวิ่งใน pace สักห้าครึ่งห้าเนี่ยก็จะเริ่มเห็นชัดแต่สูสีกันมากนะครับ ความต่างอีกอย่างหนึ่งก็คือตัว Upper ครับ Upper ของ Meta Racer เนี่ยยืดหยุ่นกว่านะครับเวลาใส่เข้าไปแล้วเนี่ยเวลาที่เราขยับเท้าเราจะรู้สึกฟรีกว่าอิสระกว่าใส่ Magic Speed นะครับจะยืดหยุ่นกว่าเยอะเลย ต้องบอกอย่างนี้ว่าใส่แล้วสบายกว่าครับ ถ้าจะให้สรุปเลยสำหรับคู่นี้กับคู่นี้ถ้าเปรียบเทียบกันแล้วเพื่อนๆลังเลว่าเฮ้ยแล้วจะเราจะเอาคู่ไหนดีระหว่าง Meta Racer หรือว่า Magic Speed นะครับ ฟันธงเลยนะทั้งงบถึงมีเงิน เจ็ดพันห้าร้อย นะครับ อยากได้ Racing Shoe สักคู่หนึ่งที่มีคาร์บอนนะผมก็จะแนะนำคู่นี้ไปเลย จบ เจ็บแต่จบไปเลย เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ แต่ถ้าเกิดบอกว่ายอมกระด้างนิดนึงก็ได้นะไม่เป็นไร <laughs> นะครับ แล้วก็น้ำหนักมากกว่านิดนึงก็ได้นะ โอเคก็ไปคู่นี้แล้วกันครับ ห้าพันห้าร้อย ครับ แต่คู่นี้ผมเห็นมีสต็อกเยอะนะ แต่ตอนนี้ไม่ใช่สีนี้แล้ว สีนี้ออกมาคู่แรกครับ เปรียบเทียบให้ฟังแล้วสำหรับ Meta Racer กับ Magic Speed นะครับ จริงๆมันมีอีกคู่นึงนะก็คือ Hyper Speed Hyper Speed ก็คือคู่แฝดของคู่นี้แต่ไม่มีคาร์บอนอยู่ข้างใน สามพันสองร้อย บาทเองนะถ้าเพื่อนๆไม่สนใจคาร์บอนนะครับแต่อยากได้รูปทรงแบบนี้ feeling แบบนี้ feeling ยังบอกไม่ได้ไม่เคยลองจริงๆ Hyper Speed ไม่รู้เป็นยังไง ถ้าเพื่อนๆคนไหนลอง Hyper Speed แล้วช่วยบอกหน่อยแล้วกันนะครับ ว่ามันเป็นยังไงบ้างแล้วมันแล้วถ้าเกิดมีโอกาสได้ลอง สอง คู่นี้ Magic กับ Hyper นะ บอกหน่อยต่างกันยังไงนะผมไม่มีโอกาสจริงๆ ได้ลองแค่ Magic กับ Meta Racer ครับฟันธงเมื่อกี้บอกไปแล้วนะ ถ้ามีงบถึงก็จัดคู่นี้ไปเลยครับ เจ็ดพันห้าร้อย จบจบไป ถ้าไม่ไหวจริงๆ อยากได้ feeling เด้งๆนะครับ ก็มาคู่นี้ก็ได้นะคู่นี้ก็ ห้าพันห้าร้อย บาทครับ รุ่นที่ สอง ที่เราอยากจะมาเปรียบเทียบกับตัว Magic Speed ก็คือคู่นี้ครับ Nova Blast ครับ คู่นี้ใช้โฟมตัวเดียวกันเลยนะ ใช้โฟม FlyteFoam Blast เหมือนกันนะครับ คู่นี้เนี่ย Nova Blast เนี่ยนะครับ drop สิบ ยี่สิบสอง ด้านหน้า สามสิบสอง ด้านหลังนะครับ เพราะนั้น drop ก็ต่างกันเกือบเท่าหนึ่งแล้ว เพราะ Magic Speed drop แค่ ห้า เองนะ แต่คู่นี้ drop สิบ น้ำหนักมากกว่า น้ำหนัก สองร้อยหกสิบเอ็ด กรัม คู่นี้น้ำหนัก สองร้อยยี่สิบสี่ กรัมนะครับ ทรงรองเท้าเป็นยังไงดูสิ Nova Blast ก็จะแคบกว่านิดนึงนะครับ จะทรงเรียวกว่าแคบกว่านิดนึงนะ แล้วก็ความรู้สึกต่างกันโดยสิ้นเชิง ผมบอกเลยคู่นี้นุ่มสบายเท้ากว่าเยอะ ก็แน่สิ มันคือรองเท้า Daily Trainer นี่นะ มันคือรองเท้าที่คุณสามารถใส่วิ่งได้ในทุกๆวันนะครับ จะซ้อม long run ซ้อม tempo ก็ได้นะครับจะถ้าใครชอบสายนุ่ม ผมแนะนำคู่นี้ไปเลย จริงๆ ไม่น่ามาเปรียบเทียบนะ เพราะคู่นี้มัน character ชัดอยู่แล้วนะครับ แค่จะบอกว่าโฟมแม้ว่าจะใช้โฟมตัวเดียวกัน แต่ FlyteFoam Blast ใน Nova Blast นั้นนุ่มกว่า สรุปนะครับ มี Nova Blast ไว้ซ้อม long run ซ้อมวิ่งยาว ส่วนคู่นี้ก็เอาไว้ลงแข่งซ้อม tempo แล้วก็เอาไปลงแข่งก็ได้นะครับ ถ้าอยากจับคู่แบบนี้ก็ทำได้ มาต่อกันนะครับในคู่ที่ สาม ครับ คู่นี้ก็คือ Noosa Tri สิบสาม หรือว่า Evoline สอง แปลงร่างนั่นเองนะครับ เคยรีวิวไปแล้วนะเพื่อนๆนะว่าไอ้ Noosa Tri สิบสาม เนี่ยมันต่างจาก Evoline สอง ยังไงนะครับ ถ้าคู่นี้เปรียบเทียบกับคู่นี้ เอาจริงๆนะครับ drop เท่ากันเลย drop ห้าเท่ากันนะครับ แล้วก็ความสูงเนี่ยคู่ Evoline สอง หรือว่า Noosa Tri สิบสาม เนี่ยนะครับ ข้างหน้า ยี่สิบเอ็ด ข้างหลัง ยี่สิบหก นะ คู่นี้ก็ข้างหน้า ยี่สิบสี่ ข้างหลัง ยี่สิบเก้า คู่นี้แอบสูงกว่านิดนึงด้วยนะ แต่ drop เท่ากันคือ drop ห้า เอ่อ ความรู้สึกที่ได้จาก สอง คู่นี้เนี่ย เอาจริงๆแล้วไม่ได้ต่างกันมากนะครับ บริเวณหน้าเท้าก็ใส่สบายนะครับ toe box พื้นที่เหลือเฟือใส่สบายนะครับ แล้วก็ feeling ในการวิ่งโฟมก็มี character คล้ายๆกันนะ มันจะ firm firm แน่นๆนะครับ แต่คู่นี้ก็จะได้ภาษีเรื่องของการเด้งขึ้นมานิดนึง เพราะว่ามีคาร์บอนอยู่ข้างใน สองคู่นี้ไม่ค่อยต่างกันมากเท่าไหร่ครับ เพราะฉะนั้นสรุปก็คือว่าถ้าเน้นเท่คู่นี้ สี่พันเจ็ดร้อย บาท อันนี้ก็อาจจะใส่ซ้อมใส่วิ่งก็ได้ แต่ถ้าเกิดเน้นหล่อหน่อยนะครับ ต้องคู่นี้เลยครับ Noosa Tri สิบสาม นะครับ โอเค ก็เปรียบเทียบประมาณนี้นะครับ เปรียบเทียบกับ Meta Racer นะ คู่นี้เจ็บแต่จบ เจ็ดพันห้าร้อย จบจบไปเลย ถ้าอยากได้ character แบบนี้ อยากได้นุ่มนวลกว่านี้นะครับ เพิ่มอีก สองพัน แล้วไป Meta Racer เลยนะ แต่ถ้าเกิดอยากได้เท่ๆหน่อยก็ไปคู่นี้นะครับ ถ้าอยากได้นุ่ม long run ก็คู่นี้ Nova Blast สรุปส่งท้ายนะครับ ASICS Magic Speed คู่นี้เหมาะกับใคร ผมคิดว่าเหมาะกับนักวิ่งที่ต้องการหารองเท้าโฟมที่มี character firm แน่น แล้วก็ให้แรงส่งคืนในเวลาที่วิ่งทำความเร็ว คุณอาจจะหยิบคู่นี้นำไปใช้ซ้อม Interval Training ซ้อม Fartlek หรือซ้อม Tempo ก็ได้ หรือถ้าเกิดคุณจะ long run แต่ถ้าเกิดคุณวิ่ง pace ที่มีความเร็วหน่อยเนี่ย ก็ทำได้เหมือนกัน แต่ถ้าเกิดเป็นนักวิ่งที่วิ่งสัก pace เจ็ด แปด ผมก็จะไม่แนะนำคู่นี้นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นนักวิ่งมือใหม่ ก็อาจจะยังไม่อยากแนะนำคู่นี้ให้ เพราะว่ามันเป็นรองเท้าคาร์บอนและมี drop ต่ำด้วย จะแนะนำให้ไปลองคู่อื่นก่อน ก็เพื่อนๆคิดว่ายังไงกันบ้างครับสำหรับ ASICS Magic Speed ใครที่ลองรองเท้าคู่นี้แล้วรู้สึกยังไงก็บอกกับเราหน่อยนะครับ ส่วนใครที่อยากจะซื้อคู่นี้นะครับ ก็ต้องลองไปติดต่อตามร้านตัวแทนจำหน่ายที่ต่างๆ ผมว่าอีกสักพักก็คงจะมีล็อตที่สองเขาเข้ามาขาย ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะให้ไปลองที่ร้านนะครับ จะได้รู้ว่ารองเท้ามันเหมาะกับเราหรือเปล่า เราชอบที่จะใส่คู่นี้วิ่งไหม ถ้ามันไม่ชอบมัน feeling ไม่ได้จริงๆ ก็แนะนำว่าอย่าซื้อนะครับ มันไม่มีรองเท้าที่ดีที่สุด แต่มันมีรองเท้าที่เหมาะที่สุดสำหรับคุณครับ วันนี้ผมปอยจากวิ่งไหนกันปั่นไหนดีลาไปก่อน สวัสดีครับ